เอาละครับผมเคยเซอร์เจมซีเคยหนึ่ง
จริงๆต่างนะครับ
วันนี้มาดูหลอนทั้งสัปดาห์หรือว่าหลอนเสาสยองด้วยครับ
เออครับ
วันนี้ก็มาเล่าเรื่องเหตุการณ์แปลกๆที่เราเจอสามวันใน ในกาญจนบุรีกันนะครับ
นะครับแล้วถ้าใครได้ดูคลิป หลอนเสาร์สยอง อี พี สามสิบหกไปอันนี้คือก่อนที่เราจะไปครับอันนี้เอาเราหลังที่เราไปแล้วว่าเราเจออะไรบ้างนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะเล่าสู่กันฟังให้ให้ฟังกันนะครับผม
เลยฟังเลยตอนคืนสดๆร้อนๆเลย
วิธีที่หก วิธีที่หกพบกับวัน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 เสาร์สุขสบายวันวันหนึ่ง <laughs> ยังไงว่าลืม เออ
อ่า
กับเรื่องเบาๆในวันเสาร์สุดสยองนะครับ
ครับ
กับ
ใช่
อี พี ดังนะครับกับ Cursor Impact ตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ โอเคเข้าเรื่องดีกว่า
โอ้
วันแรกครับที่เรา อ่าตอนตอนมาถึงตอนคืนนี้เลยครับตอนที่เราลงจากรถใช่ไหม
เออใช่
เราเราก็ไปสำรวจห้องตามปกติครับ
อันนี้คืนแรกใช่ไหม
คืนแรกใช่ ก็คือเราเราก็เดินไปหาพวก อ่าลุงอ่าลุงซัดลุง ลุงสิงห์แล้วก็พ่อผมแล้วก็พ่อคนนี้ด้วยครับแล้วก็อ่ามีใครบ้างอีกอะผมจำไม่ได้แล้ว มีลุงชัยไปด้วยเออใช่พูดลืมครับ แล้วก็แล้วก็เห็นแต่ว่ามีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมอยากไปสระว่ายน้ำอะผมไปดู แล้วก็ข้างๆเนี้ยที่ที่ผมเห็นว่าเป็นห้องเช่าแบบว่าหลายชั้นชั้นชั้นเป็นสามชั้นใช่ไหมใช่
ใช่ บ้านบ้านหลังเดียวแต่มีห้องติดต่อกันถึงสามห้อง
สามห้องใช่
มันเป็นบ้านแยกย่อยกันเนี่ยเออ
แยกย่อยใช่ แต่แต่ผมไป มองแบบว่าเอ้ยตรงกลางตรงกลางสองสองแบบว่าเดินผ่านมาเงี้ย เจอแบบว่า ผู้หญิงใส่เสื้อขาวอ่ะเดินผ่านเว้ย เงี้ยใช่อันนี้มึงไม่เห็นใช่ไหมแต่กูเห็นเว้ย
อันนี้วันไหนวันคืนแรก
วันแรกวันแรกเออ
อันเมื่อกี้มึงเจอแบบสภาพไหนคือพี่ผู้หญิงเสื้อขาว
เสื้อขาวไม่
ที่ไหนฮะ ตรงที่
ที่ที่ตอนตอนที่ไปหาลุงชัดอะที่ไป ไปสระว่ายน้ำอะเออ
อ๋อสาวว่ายน้ำแต่มึงเห็นแต่มึงเห็นผีเสื้อขาว
เออเป็นเป็นตึกสามชั้นอะเออเนี่ยกูเห็น
อ๋อห้องน้ำห้องน้ำที่มึงเห็นใช่ไหม
เออใช่
ที่ที่บอกว่าที่ที่กูถามว่าเห็นไหมแล้วมึงว่า
เห็น
เห็นเดี๋ยวเราเราจะคลิปไปนอนพูดงี้ใช่
เราในคลิปใช่อันนี้คือกลับมาเล่ารวมเหตุการณ์มาทั้งหมดเลยครับในวันนี้
ตอนนี้ภาพตอนนี้หลังจากที่ตอนนี้ไม่ได้เล่าเราไปวงการเมื่อเดือนที่แล้วแต่เพิ่งมาเล่าในเดือนนี้เนี่ย
เดือนนี้ใช่เพราะว่าอันนี้คือ อี พี สี่สิบนะครับเพราะว่าคนนี้ อี พี สามสิบเก้าไม่รู้ว่าลงตอนไหนครับ
เอ้ยถ้าอ่านผมทันอาจจะลงเสาร์หน้าเลยก็ได้เนี่ยแต่อาจจะเป็นเรื่องเบาๆก่อนอย่างไงนะเด็กใน
รอดูเอง ก็ เรื่องว่า
กูคิดออกละเด็กในตาเด็กตาดำ
ตาดำในประเทศอะไร
เด็ก เป็นตำนานหลอนของแถวฝรั่งอ่ะฝรั่งกับอเมริกา
ฝรั่งเศสอเมริอเมริกา
ไม่ไม่แถวเมืองแถวเมืองฝรั่งอ่ะ
อ๋อโอเคโอเครอติดตามชมใน อี พี สามเก้ากันครับ
ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงฮะ
อืมใช่อันนี้คือ อี พี สี่สิบที่ครับที่เรากำลังอัดนะครับผม
อืม
ใช่ก็ไม่รู้ว่า เออผมจะคิดแบบว่าบอกเฮ้ยเพื่อนเห็นไหมหรือว่าเพื่อนบอกว่าไม่เห็นเลยเสื้อขาวตรงไหนผ่านไป
ใช่ผมไม่เห็นจริง
อืมใช่แล้วก็ตอนไปหาลุงชัดก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับตอนกลับมาครับกลับมาแล้วมองไปอีกทีหนึ่งเอ้ยเจอเสื้อขาวผ่านมาอีกคนอีกทีหนึ่ง
เออ
เจอแบบเอ้ยอะไรวะอย่างเงี้ยตาฝาดหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ฝาดนะครับ ใช่แล้วก็เดินไปหาพวกลุงชัย นี่ครับเดินไปครับใช่ แล้วก็ เราก็ลงอ่าเพื่อนไม่เพื่อนพ่อเขาลงน้ำกันสองสามคนอย่างเงี้ยเนาะที่แม่น้ำใหญ่มากใช่
เออ
เวลาเรากินอาหารเสร็จแล้วครับตอนตอนตอนนั้นอะผมไปเดินดูกับสองคนนี้เลยนะ ผมก็เลยมองแบบว่ารอบข้างว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ใช่นั่นคือจุดแรกที่ผมมองอ่ะคือตอน ไอ้ป่านั้นน่ะ เคยแบบแบบมันมีคนจ้องผมอยู่อ่ะเข้าใจไหม
อืม
คนจ้องผมอยู่อ่ะเออ
อ๋อนี่คือคือที่
ที่ที่แรกที่หนึ่งเลยคือแรก
คือแรก คืออันนี้ในป่า
ในป่า
คือตอนนั้นตอนตอนนั้นมึงนั่งกับลุงชัดอยู่ใช่ไหม
อืมไม่คือยืนเราเราอิ่มแล้วอ่ะเลยเราเดินมาตรงเนี้ยที่ เพื่อนพ่อเล่นอยู่อ่ะ แล้วเราก็มองแบบว่าสำรวจว่าเอ๊ะแหวกว่ามีผีหรือเปล่าอย่างเงี้ย อืมใช่ตอนแรกฉากแรกคือในป่าผม ผมเจอแบบผู้ชายสีดำอ่ะเสื้อสีดำอ่ะแบบ หุยสูงมันร้อยแปดสิบเลยอ่ะ
โอ้โหน่าจะสูงกันเนี่ย
อืมสูงเท่ากูเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะสูงกับมึงอ่ะ
อืม
น่ะกูยังสูงเท่ามึงเลย
กูกู กูสูง หนึ่งเจ็ดแปดมั้งเนี้ยใช่แต่แต่เขาสูงเกินสามเซนนิดนึง
เอาเหรอแต่ แต่ ก็อาจจะใช่แต่กูแต่กูสูง หนึ่งเจ็ดห้าอะ
หนึ่งเจ็ดห้ากูหนึ่งเจ็ดแปดแต่เขาสูง
ก็ ก็ก็ก็ลองถ้ารู้
หนึ่งแปดศูนย์
ก็ก็พ่อกูสูงร้อยเจ็ดห้ามันสังเกตไหมพ่อกูสูงกับพ่อรู้สูงกับพ่ออะ
สูงกว่าพ่อ
เออก็คงอาจจะร้อยเจ็ดห้าเนี่ยแต่พ่อแต่พ่อกูผมสั้นเนี่ยแต่กูผมยาวเนี่ยอาจจะดูสูงกว่านิดนึงเนี่ยเออแต่ความจริงเท่ากันฮะ
สูงกว่านิดนึง เท่ากันใช่
เขากูอ่ะถ้ากูประมาณร้อยเจ็ดห้าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ร้อยเจ็ดสามเลย
อืมใช่ก็เท่ากันอย่างนี้เออแต่กูสูงกว่ามึงนิดนึงใช่ไหม
เออนิดนึงนั่นแหละ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดอย่างเงี้ยแต่กูเกือบร้อยแปดสิบแล้ว ใช่
แต่กูอาจจะร้อยแปดสิบปีหน้าก็ได้อย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้ คือนี่เดี๋ยวกูเล่าเหตุการณ์ให้ให้ฟังไหมตอนที่ปู่มาวันวันวันที่วันที่ยี่สิบเท่าไหร่วะยี่สิบสามอ่ะกูไปกินอาหารกับไอ้แคร์เว้ย ไปกินหมูกระทะกับไอ้แคร์อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็กูอ่ะลองลองยืนกับไอ้แคร์อุ้ยกูสูงกว่าไอ้แคร์อีก
เพิ่งรู้เหรอ ที่
เออเพิ่งรู้เนี่ย
ที่จริงอ่ะกูสุ กูก็เที่ยวพี่พี่แคร์ตอนเอ่อ ตอนปีใหม่ที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาวันปีใหม่เลย
อ่ะ
กูก็สูกับพี่ไอแคร์
เหรอ
สูกันนิดนึงนิดนึงอะ
อยู่หนึ่งแต่กูสูงเลยกว่าแคมเยอะมากเออ
ตอนนั้นอะ เยอะมากก็จริงแต่ถ้าดูในรูปมันอะคือดูเหมือนกูสูกับมึงอะไอตอนที่ทำท่า
เออใช่
Y O K วายทูเค
วายคูเทเออวายคูเทอย่างงี้ใช่
วายทูเคดูเราสองคนเท่าๆกันอะ
เข้ากันใช่
ไอรูปที่มึงลงในชุมชนอะไอไอที่สวัสดีปีใหม่อะอ่ะเนี่ย
ชุมชน สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบสามใช่
ไอรูปนั้นแหละกูชอบรูปนั้น ลองมาอันดับสองชอบรูปนั้นมากสุดละอ่ะ
ใช่เออ ก็ อ่าคนรีบติดตามในคลิปนี้ว่าช่องเคอร์เซอร์เกมซีนีแผ่นหนึ่งใกล้หนึ่งหนึ่งพันซับนะ
หนึ่งพัน sub แล้วเออหนึ่งพัน sub
ครับ ยังยังยัง
ถ้าหนึ่งพัน sub
ผมก็ฉลองมีหมูทะนะครับ
มี ฉลองกินหมูทะ แล้วก็ถ่าย vlog ไปในตัวช่องผมด้วยอ่ะถ่ายไหม
ถ่ายถ่าย
อ่า
ก็ฉลองนะครับ ฉลองเลย ใช่แล้วก็ผมก็พูดอ่าอ่า สี่ปีที่ผ่านมาหนึ่งพันซับเนี้ยครั้งแรกของผมอะว่าเป็นยังไงอ่าแล้วก็ครั้งแรกของมึงด้วยก็พูดรวมในคลิป
มาถึงในช่องตั้งแต่ตั้งแต่กูทำช่องจนมาถึงปัจจุบันว่ามีอะไรบ้างเงี้ยเหรอ
อืมใช่ มีอะไรบ้างเงี้ย
ว่ามีมี
คือเราผ่านอะไรมาบ้างเงี้ย
เออผ่านจะเป็นอะไรก็ได้ในอี
เออ
พี อะไรจะเป็นอะไรก็ได้เหรอเนี่ยเหรอ
เออเป็นอะไรก็ได้มันเราเราก็พูดแบบยาวมากอย่างเงี้ยใช่
อ่ะมันยาวถึงขั้นต้องแบ่งแบ่งเป็นสองอีสอง part ไหมหรือว่าสอง
สอง
part หรือว่า part เดียวเลย
เออกูว่าไม่รู้ว่าสองสองสองชั่วโมง
กูว่าสอง กูว่าสอง part สอง part เหมือนไออะไรวะไอที่กูกับมึงรู้จักกันได้ยังไงอันนั้นอ่ะกูจะกูเล่ายาวเป็นชั่วโมง
ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงแต่แค่คลิปคลิปหนึ่งชั่วโมงู
นั้นนั้นก ถ้ากูเล่ากับมึงอ่ะน่าจะสองชั่วโมงคลิปมั้ง
อ่ะดูก่อนว่ามันยาวมากไหมอ่ะถ้ายาวมากก็แบ่งแต่ถ้าไม่ถ้าไม่ยาวก็ไม่แบ่งนะ
แบ่ง นั้นนั้นเราเราก็พูดในคลิปนี้ให้หมดถ้าถ้าถ้าเราเลยไปสองชั่วโมงอ่ะมึงอาจจะแบ่งแบ่งแล้วก็ได้นะ
อืมต้องดูด้วยว่ามันยาวไหมอ่ะต้องดูความรู้สึกกูตอนนั้นด้วยว่าอยากจะแบ่งไหมอ่ะถ้าแบ่งปุ๊บกูว่า อ่ะถ้ากูประมาณหนึ่งชั่วโมงถ้ากูชั่วโมงหนึ่งกูว่าพอละอ่ะกูแบ่งเลยอ่ะ
พอละอ่ะแบ่ง
แบ่ง แต่
ใครใครเล่าก่อน
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ามึงอยากทุกครั้งอ่ะมึงอยากให้ใครเล่าก่อนหรืออยากให้กูเล่าก่อน
มึงเล่าก่อนเลยก็ได้
เอางั้นกูเล่าอ่ะกูเล่าก่อนอ่ะ
นั้นนั้นอันนั้นเอาคลิปหนึ่งของมึงแล้วเขาอีกคลิปหนึ่งคือของกู
ต้องดูก่อนว่ารวมมันได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเออแต่ถ้ามัน
ถ้าถ้ายาวเกินสองชั่วโมงก็เออก็ยาวมากอะไรเงี้ย
ของของมึงนี่ก็เหมือนรู้จักกัน อี บี อะไรก็ได้ อี บี อะไรวะสี่กับห้า
สี่ห้า
ของกูหนึ่งชั่วโมงมึงสี่สิบนาทีอันนี้อันนี้ก็ต้องแบ่ง
แบ่ง
แต่ของกูยี่สิบของมึงสามสิบไม่แบ่ง
ไม่แบ่งก็ก็ไม่รู้ว่าเราเราก็พูดมากันยังไงแต่เอาโอเคกลับมาเรื่องหลอนนะครับอันนี้คือพูดลอง
เออ
เรื่องเรื่องนอก ครับแล้วก็มันก็มีบ้านอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมที่เราเห็นกันอ่ะ
ใช่ไอ้ตรงหน้า
สองคน หน้า
หน้าแม่น้ำ
ด้านแม่น้ำอ่ะเออใช่อีกฝั่งหนึ่งใช่
อีกอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแม่น้ำมันสักอย่างแม่น้ำแควเปล่าเนี่ย
เป็นกระจก เป็นกระจกอันเล็กๆอ่ะเออนั่นแหละ
เออ เออเออผู้ใหญ่บอกว่าว่าแม่น้ำนั่นอะที่ที่มันไหลเชี่ยวอ่ะ
เออ
แม่น้ำแควเออแม่น้ำแคว
เออแม่น้ำแควเออนั่นแหละ คือแบบว่าช่องกระจกเล็กๆอะที่เราเห็นเป็นผู้ชายอ่ะ
อืมใช่
เป็นเป็นอายุ สิบสองมั้งเอาประมาณนั้นอะ
เออใช่ใช่
ใช่เอามึงเล่าดิว่าว่าเป็นยังไง
เอาก็ก็มึงเล่าก่อนดิว่ามึงเจอเป็นแบบไหนเออถ้ามึงเล่ามึงเจอเสร็จกูอาจจะเล่านิดนึงว่ามีอะไรบ้างอ่ะอ่ะไหนๆกูพูดแล้วอ่ะ
อืมเหรอ อ่ะ
ก็ตอนนั้นเหมือนกูจะสังเกต
สังเกต
ว่าอะไรดำๆไงเอออะไรดำๆสองสองล่างไงนะ
อะไรดำๆสองเออสองร่างเหรอเออกูนึกว่าร่างเดียว
กู กูเห็นประมาณคนสองคนอ่ะอ่ะประมาณ
เอามันมันซ้อนกันเหรอสองคน
มันซ้อนกันอ่ะเออ หรือไม่กูอ่ะ
กูคือแบบ เป็น layer เลย
คือมันมันมีสองรอบที่กูเห็นรอบแรกกูเห็นประมาณสองคนรอบแรกรอบสองกูเห็นคนเดียวเงี้ย
คนเดียวอ่ะ
ที่กูที่กูชี้ให้มึงดูว่าเห็นเห็นกี่
เออ
มึงเห็นไหม
เห็นเออกูเห็นนี่
เอออ่ะมึงก็เห็นกับมึงกูแหละ
เออใช่
กูกูมึง กูเพิ่งจะเห็นแต่มึงน่าจะเห็นตั้งแต่แรกแล้วล่ะเออ
กูเห็นตั้งแต่แรกอะใช่เพราะว่ากูเซนเซนมันมันหนากว่า
จริงๆกูไม่มีเซนส์นะแต่กูเห็นได้ไงกูก็งงนั่นแหละ
ไม่รู้ว่า
ไม่มีเซนส์เลย
ไม่มีเซนส์แต่แต่ไม่รู้ว่าความคิดเราอ่ะก็ก็ให้เพิ่มเซนส์มึงว่าเห็นหรือเปล่า
แล้วอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้เพราะว่ามึงสายตาสั้นไหม
กูก็ไม่ทันนะ
แต่กูสั้นอยู่ประมาณร้อยร้อยนิดๆมันก็เลยอาจจะดูเบลอร์เป็นอะไรดำๆเนี่ยอ่ะ
รอยนี้ เบอร์ เบอร์ใช่แล้ว
เพราะกูไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยเออแล้วกูไม่มีแว่นมาใส่อ่ะขี้เกียจไปตัดเพราะอะไรรู้ไหมขี้เกียจไปตัด
ใช่ อืมใช่ แต่ ใช่ คือคือที่ที่กูเห็นนะคือผู้ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะมามาอยู่รวมร่างเดียวกันแบบว่าตัวใหญ่มากอ่ะจริง
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้นั่นกูก็เห็นไอ้ที่กูเห็นเหมือนมีซ่าสองคนก็อาจเป็นผู้หญิงผู้ชายเลย
เออ เห็น อืมใช่
แต่แต่แต่มันลักษณะมันมองไม่ออกอ่ะมันเป็นอะไรดำๆที่อยู่คล้ายๆร่างมนุษย์ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม อีกฝั่งหนึ่งใช่แต่
ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแล้วแม่น้ำมันกว้างด้วยอ่ะสามารถสร้างมาสร้างสะพานถนนได้นิดนึงเลยแหละประมาณพอกับเออแม่น้ำปิงอ่ะเออ
กว้างเออใช่ อืม อืมใช่
สะพานง่ายเลยอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็
เอออาจจะกว้างกว่าแม่น้ำปิงด้วยซ้ำ
อืม
อันนั้นแม่น้ำแคว
โอเคใช่แต่แต่เราก็มองเห็นว่าอีมันอะไรแปลกๆอะไรแบบไหวพริบอย่างเงี้ย ใช่ แล้ว แล้วกูไปมองอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะที่ที่เป็นแพแพไม้อ่ะ แพไม้แต่เป็นบ้านคน ก็เห็นแบบว่า ว่า ว่า เห็นเป็นผู้หญิงวัยอายุยี่สิบห้าเว้ยแบบว่า เอ่อเดินเดินแบบว่ารอบรอบแบบว่าแพนั้นอะสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ่ะ เออกูเห็นแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะอย่างเงี้ย
อันนี้วันแรกวันที่สอง
วันแรกวันแรกดิ
โอ้คืนแรกน่าจะยาวแน่นอนด้วย
อืม ยาวดิยาวมาสิบเอ็ดนาทีแล้วเนี่ย
แต่ผมขอผมจะพูดว่าผมเห็นแค่คืนแรกคืนเดียว
คนเดียว
คืนที่สองคืนสามผมไม่เห็น
เหรอ
แต่ว่าคืนที่แต่คืนที่หนึ่งคืนที่สองอยู่กลับมาอยู่ที่เดียว แต่คืนที่สามไม่เจอไม่เห็น
อืมอืม
เพราะคืนที่สามส่วนใหญ่มึงอยู่กับผู้ใหญ่ใช่ไหมส่วนใหญ่กูแต่กูดูซีรีส์อยู่ในอยู่ในบ้าน
ใหญ่ ไม่ อ๋ออยู่ในบ้าน
<laughs> ก่อนก่อนที่จะออกมากินหมูทะอ่ะ
อืมอืมใช่แต่แต่คืนคืนที่สองกูก็ไม่เจอนะก็ย้ายมาเป็นคืนที่สามคืนสุดท้ายแล้วกัน
ไม่เห็นมันเห็นก็แปลกเพราะว่า คืนที่สองแม่งแม่งแม่งมีแต่ความฮึกเหิมจนเราไม่ได้คิดไอ้เรื่องนั้นไงเออ
ก็แม่น้ำมัน อืมใช่ใช่
แต่คือแต่ที่เราแต่คืนหนึ่งคืนสองที่คืนสามที่เราอยู่เนี่ย
อืม
บรรยากาศไม่ได้ฮึกเหิมมันคืนที่สองไง
เออใช่เพราะว่า <laughs> เราเต้น
มันเล่น เต้น
เต้น
ลงรักโยมเข้าแล้วนะไม่หยอดยายี
เออ เออเอานะ ไอ้ ใช่
เออ
เออ
แล้วก็อะไรนะอะไรวะ
แล้วก็เออแจ็คแป๊บโฮเปล่าที่เอ่ออะไรนะ อ่า อะไรวะเพลงอะไรสักอย่างอ่ะ
แล้วก็แม่เออ
ของแท้แท้ว่าอย่างเงี้ย
เธอเป็นส่งคนแม่นมทรงเช้งแม่น้องเอาออนิวเนี่ย
อ๋อออนิวใช่แล้วก็รูดซิปด้วยอย่างเงี้ยเออกูทำท่าอย่างเงี้ยเออรูดซิปอ่ะจริง
แล้วก็ เออ เออเออ พี่มึงร้องเพลงเพราะแต่กูเห็นมึงร้องเพลงร้องแบบเอ่อ อะไรอะไรตอนนั้นมึงร้องได้หรือมองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่ะ
มองไม่เห็นแบบ
กู
เออ
กูอยู่ถ้ากูอยู่จุดที่มึงมึงกับพี่มึงอยู่นะกูก็มองไม่เห็นอ่ะอ่านไม่ออกเนี่ย
เออใช่ใช่
มันถึงมองมันมันตัวหนังสือมันเบลอนะ
อืมใช่ใช่เบอร์เบอร์
กูต้องอยู่ใกล้ๆถึงจะเห็น
อืมใช่ใช่ ก็เราก็เต้นเต้นแบบโอ้
อยู่
คืออายุของกูอะอายุสิบเจ็ดเวลาแบบว่าเต้นแล้วอ่ะเออใช่แต่แต่มึงก็ไปเล่นเกมนะ
ลง ตอนนั้นกูตอนนั้นช่วงที่มึงเต้นกูนั่งกูนั่งเล่นเกมอยู่ข้างบนใช่ไหม
อืมใช่แล้วก็เต้น
ก่อนที่ ก่อนที่พ่อกูจะอาละวาดใช่ไหม
เอ่ออาละวาดใช่
อาละวาดแบบบุกเข้ามาคืออาละวาดแบบไหนตอนแรกก่อนอาละวาดคือเดินทั่วเดินทั่วนู่น
อืมบุกมา อืมจั่วจึง
เล่นอยู่ดีๆอยู่ลุกแล้วก็ไปถามถามใครบ้างอ่ะ
ถามถามพี่เมย์แม่แค่นั้นอะสองคน
แล้วถามมึงก่อนไหม
ถามก็ถามกูอะ
ว่ากูเอาว่าถามถามว่าอะไร ถามว่า
ก็อยู่บนไงอยู่บน
แล้วแล้วพ่อกูว่าอะไรหรือว่าหรือว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ กูกูก็มึงพ่อมึงก็หามกูคนแรกหลายหลายครั้งอ่ะ แต่แล้วก็มีอยู่ตอนนึงกูก็ตอบก็ไม่รู้อ่ะเออก็เป็นเหตุเหตุการณ์ เรื่องในวันนั้นไงเออใช่
อ๋อคือ ตอนนั้นตอนก่อนที่พ่อจะไปถามแม่มึงกับพี่เมย์นะเมย์ เขาถามเขาถามมึงก่อนแต่มึงตอนนั้นมึงรำคาญอะไรก็เลยถามว่าไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วเออ
ไม่รู้อยู่ไหนเออแล้วพ่อ
คือหาไปสิบครั้งแล้วกูบอกว่าไม่รู้มั่งไงเงี้ย
ทำไมไม่บอกเลยว่าจะถามได้ขนาดเนี่ย
อืมบอกว่า
ถามจะบอกไม่ได้ก็มาเสียมารยาทใช่ไหม
อืมใช่ก็อยู่ในห้องอะไรเงี้ย
พูดพูดไม่ฟังไงเออสม
อืม อืมพูดให้ฟังเออหลังไม่ต้องเอาพ่อมามึงเอามากับกูแหละอืม
จริงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งอันนี้ครูขอพูดนิดนึงนะก็อันนี้ในเรื่องหลอนแต่ ที่จริงอ่ะ ตอนแรกกะกะจะไม่มาใช่ไหมแต่แต่แต่พ่อกูจริงๆแล้วอยากมา
อ่า มาอ่า
อยากมาแต่ต้องจริงต้องขออนุญาตฝั่งฝั่งนู้นนี่ไงฝั่งผู้ใหญ่ฝั่งฝั่งพะเยาด้วย
พะเยาเอาพะเยาเออใช่
แต่แม่ง เราจะแม่กูกูรู้เลยว่าอ้างว่าบอกถึงอ้างว่าบอกบอกฝั่งพะเยาว่ากูอยากไป
อยากไป
เออมันก็พอปู่ย่าก็ให้พ่อกูพ่อกูไปอย่างเงี้ยเออ
ไปอ่า
ถ้าสมมติถ้ากูไม่ไปพ่อกูก็คู่พ่อกูก็คงไม่ไม่ไปหรอก
ไม่ไปใช่
มันก็แค่อ้างอ่ะเอออ้างเออแล้วมันไปดูแล้วดูแลกูไหมไม่แล้วก็เมาพานใส่กูไอ้เหี้ยรำคาญที่หาย
ใช่อ้างอ้างเฉยๆอืม อืม อืมใช่
เออ
อืมก็ก็ผ่านนั่นแหละ
คือกูเริ่มแบบรำคาญเอาถ้าถ้าในปีเนี้ยปีนี้กูเริ่มก่อนที่มันมีสองครั้งใช่ไหมที่อาละวาดใช่ไหม
อืมใช่
แต่ก่อนแต่ก่อนแล้วเนี่ยกูเริ่มเริ่มแบบเออ แบบเออเริ่มรำคาญแล้ววันเล่นเล่นน้ำวันวันที่สองอ่ะที่กูจะขอที่กูจะกะขับรถกลับบ้านให้หน่อย กูก็ไปบอกพ่อเออเอารถกลับนะเนี่ยแล้วว่าไม่เชื่อไม่ไม่เอาไม่เอาไปไปกับพ่ออะไรเงี้ยพูดเงี้ยมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใจกูเงี้ยเออ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
เออนั่นแหละตอนแรกมันก็มันก็รู้ใช่ทุกคนรู้หมดใช่ไหมว่ากูขับรถขับรถได้อย่างเงี้ย
รู้ รู้ดิเออใช่กูรู้
มีแต่พ่อกูที่ไม่รู้อ่ะ
เออไม่รู้เป็นห่วงอย่างมากว่ะใช่
เออ
อืม
อ่ะถ้ามึงขับเป็นพ่อแม่มึงจะยอมให้ขับหรือปะ
ก็ ก็
ก็ต้องโชว์ให้ดูก่อนอ่ะโชว์ให้ดูก่อนแต่พ่อไม่เคยเห็นให้กูโชว์ไง
ก็โชว์โชว์ให้ดูก่อนใช่ อืมใช่
แต่ยายกูก็เห็นนะแต่แค่ยายกูไม่มั่นใจให้กูออกถนนใหญ่แต่ยายเอาให้กูมาส่งของให้ตลาดมึงตลาดฝั่งนู้นแม่ที่กูออกมาเนี่ย
เออใช่ฝั่งนู้น
ตลาดที่กูเข้าบ้านน่ะนั่นแหละตลาดนั่นแหละ
อืมแต่ส่งของในตลาดแค่นั้น
เออส่งผักส่งพวกของเนี่ยเออ
อืมใช่ใช่ เออ
จากที่ปกติเป็นเป็นยาย
ใช่ ใช่
เพราะมันก็เป็นแม่ตอนนี้ช่วงหลังก็มีกูมากเป็นกูมากขึ้นนั่นแหละ
อืม
อย่างวันก่อนกูออกกำลังกายเหนื่อยแต่แม่งให้กูไปส่งผักกูก็ไปอ่ะเพราะกูก็เหนื่อยล้ามากไง
ไป ว่าเอาความเหนื่อยล้าอยู่เออใช่ก็ผู้ใหญ่สั่งมาเราก็ทำตามกฎอยู่ใช่
เออทำ ทำตามก็ดีจริงๆกูว่ายอมทำเพราะว่าใช่
ทำตามดี ใช่
ยิ่งเราทำมันทำให้มันทำให้มั่นใจว่าเราทำได้
ใช่ ทำได้
ขับได้
ใช่เราก็สู้ในตัวเองด้วยใช่
อืมแต่แต่ยายกูไม่มั่นใจให้กูขี่ถนนใหญ่มึงดูดิรถ
ใช่
เวลานี้มันเสือกรถเยอะด้วย
เยอะเยอะเยอะ
แต่ที่มึงมาได้เพราะแม่กูยอมรับยังไงเออ
ยอมรับใช่ที่
กูถึงขั้นเข้าไปในเมืองได้ไปไปไปถึงเอ่อกาดหลวงไม่ก็โรงเรียนกูเนี่ยไปได้ไปไกลมากนะเออ
ไกลมาก
สิบเอ็ดกิโลอ่ะเออถือว่าเก่ง
เยอะเก่งเก่งแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ขับเป็นอ่ะตอนถ้ามึงไปถ้ามึงไปอยู่กรุงเทพอ่ะอ่ะ
สิบกิโลเก่ง กรุงเทพกูก็ไปแอบขับคนเดียวอ่ะเออใช่
ไปฝึก แล้วใครจะสอนมันก็ต้องมีทักษะในการสอนนะเว้ย
ก็ก็เพื่อนในโรงเรียนสอนดิ
เออโอเคไปเรื่องเข้าเรื่องหลังต่อ
โอเคก็ก็วันที่สามก็มึงก็ไม่ได้เจอใช่ไหมก็เหตุการณ์เหมือนเหมือนวันแรกอะฮะก็เจอ แบบอะไรก็ไม่รู้ว่าก็ก็ ใช่ ก็ เออ ใช่แล้วก็มันมีอยู่ตอนนึงอ่ะที่เราแบบพ่อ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 หลังเล่นน้ำอยู่ใช่ กูเห็นแบบหันตาว่า ว่ามัน มันมีอะไรอยู่แบบตรงที่บ้านเราเจอวันแรกอ่ะ
อันนี้วันที่สาม
วันที่สามใช่แล้วก็ ก็อ่า ใช่ <laughs> เจอแบบอ่า มันแบบว่าวิ่ง วิ่งไฟตัดฟุบวับรอบเดียว
อันนี้จุดไหนตรงจุดเดิมป่ะ
จุดเดิมที่บ้านอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อตอนนั้นอยู่มึงอยู่กับพวกผู้ใหญ่ใช่ไหม
งูใหญ่ใช่
วันวันที่สามก็ กูอาจจะไม่ได้อยู่กับมึงบ่อยใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่กูอยู่แต่ในบ้านใช่ไหม
ใช่ในบ้านใช่คือแบบ เราหาไปสามวิอะแล้วก็หายวับหายไปเลยอ่ะ ใช่
อ๋อมันมึงเคยพูดให้กูฟังหน่อยว่ามึงเห็นอะไรว่าแป๊บผ่านไป สามวิเนี่ย
เออ
มึงเคย
สามวิ
มึงเคย ตอนนั้นมึงคือมึงพูดให้กูฟังแล้วตอนตอนก่อนนอนนะพูดให้ฟังนะ
อืมใช่ ก็ก็วันที่สามก็มีแค่ อันนี้อันเดียวครับ ใช่ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ยี่สิบนาทีสั้นๆเอาเอาอันนี้นะครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับผมใช่คือที่เอ็มซีเนี่ยหนึ่ง
ที่ดังครับ
อ่าใช่แล้วครับแล้วก็สกินเท่ไหม
ไม่มาครับ
จบคลิปไป
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันสามคนนะคะ ไม่มีตากล้องไม่มีใครเลยมีแต่เรา กลัวไหมคะ
เฉยๆอะพี่เป็นคนแบบไม่เคยเจอเราก็ไม่ค่อยกลัวอยู่แล้ว
อุ้ย
ถ้าเกิดว่าตรงนี้มีดวงวิญญาณอยู่ให้มาอยู่ด้านขวามือผมครับ
เชี่ยคุณค่ะ
เขาเอาไปที่เช็ดมือป่ะฮะหรือว่า
เดินไปเดินมาก็ อะไรยา
ทำไมถึงนั่งบนหลังคาครับ
จริง
ๆพี่บาสไหวป่ะฮะคนเดียวตั้งโกโปรอยู่คนเดียวข้างบนอ่ะ
เอามา
โอ้ย
เฮียห้ามลุกนะ
เอาจริงๆเฮียไม่รู้เราเดินลงมานะนี่พอเราเดินลงมาไอ้กินพูดถูกเลยอ่ะ
เอาของมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่ารับก็ให้ลอยออกไปทางน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รับก็ให้ลอยกลับมานะครับ
เออหมาเห่าตลอด
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
We'll be back one day. We'll be back one day.